ขอยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมรับชม รายงานการเตรียมความพร้อม ก่อนเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนสามัคคีสันม่วง มี 2 องค์ประกอบค่ะ องค์ประกอบที่ 1 ข้อมูลสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การบริหารงานภายในโรงเรียน 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายที่ 1 ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายที่ 2 ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายที่ 3 ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายที่ 4 ฝ่ายบริหารงานทั่วไปค่ะ องค์ประกอบที่ 1 ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนสามัคคีสันม่วงของเราอยู่ในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษากัลยาณิวัฒนา นำทีมโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้อำนวยการวิสิตชัยอภิวงศ์เจริญ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 16 ท่าน ได้แก่ ข้าราชการครู 11 ท่าน ครูอัตราจ้าง 3 ท่าน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 ท่าน และช่างไฟฟ้าระดับ 4 1 ท่านค่ะ มีจำนวนนักเรียน 219 คน แบ่งเป็น 3 ระดับชั้นดังนี้ค่ะ ระดับชั้นประถมวัย 32 คน ระดับชั้นประถมศึกษา 123 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 64 คนค่ะ โรงเรียนสามัคคีสันม่วงของเราได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ 7 ข้อ ได้แก่ 1. การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย 2. การยกระดับคุณภาพการศึกษา 3. การสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมกันทางการศึกษาทุกช่วงวัย 4. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน 5. การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา 6. การพัฒนาระบบราชการและการบริการภาครัฐแบบยุคดิจิทัล และ 7. การขับเคลื่อนกฎหมายการศึกษาและแผนการศึกษาแห่งชาติค่ะ มีการประชุม เตรียมความพร้อม จัดทำแผนการดำเนินงานประจำปีการศึกษา แต่งตั้งครูประจำชั้น มอบหมายภาระงาน 4 ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ นำทีมโดย ครูพิมลพันธ์ศักดิ์คีรีชัย กลุ่มบริหารงานบุคคล ครูรพีพัฒน์รักทุ่งรวงทอง กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ ครูกนกพรชนกดวงปทุม และกลุ่มบริหารทั่วไป ครูวีรพงษ์ยินดีพิทักษ์ไพรค่ะ เรามาดูการดำเนินงานของทั้ง 4 ฝ่ายกันเลยนะคะ ฝ่ายที่ 1 ฝ่ายบริหารงานวิชาการมี 3 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านการบริหารจัดการ 2. ด้านอาคารสถานที่ และ 3. ด้านครูผู้สอนค่ะ โรงเรียนของเราเป็นแกนนำการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ กลุ่มผู้นำและขับเคลื่อนการพัฒนางานตามข้อตกลง หรือ PA Drive Team ของกลุ่มเครือข่ายกัลยาณิวัฒนา ได้เพิ่มการบูรณาการ หลักสูตรเพศวิถีศึกษาในกลุ่มสาระอื่นๆ นอกเหนือจากกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ ป้องกันปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นค่ะ โดยเน้นเรียนรู้เรื่องเพศอย่างเข้าใจ เยาวชนวัยใสรู้จักป้องกันค่ะ ด้านที่ 2 ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนของเรามีจุดเด่น เน้นหลักความปลอดภัยภายในสถานศึกษา ทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อเอื้อต่อการพัฒนาของผู้เรียนทุกคน ให้เรียนดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับนโยบายโควิด-19 ค่ะ เรามาดูรูปแบบการบริหารจัดการสถานที่ภายในโรงเรียนตามหลัก เรียนดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา และพัฒนาสิ่งแวดล้อมกันเลยนะคะ เรียนดี มีการจัดบริบทของโรงเรียน ทั้งในห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ รวมถึงบริเวณภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการพัฒนาทักษะวิชาการ และทักษะวิชาชีพของผู้เรียน อาทิเช่น กิจกรรมต้นไม้พูดได้ กิจกรรมห้องเรียนน่ารู้ เพิ่มมุมข่าวสารอัปเดตทันเหตุการณ์ ฝึกคิดคณิตรอบตัว หรือพาทัวร์ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ และชวนน้องๆ ฝึกออกแบบ coding ศึกษาค่ะ มีวินัย ฝึกความรับผิดชอบของนักเรียน โดยกำหนดเขตพื้นที่รักษาความสะอาด โดยให้นักเรียนทำความสะอาดเป็นประจำทุกวัน ก่อนเข้าเรียนและหลังเลิกเรียนค่ะ ใฝ่ศึกษา จัดหาสื่อและอุปกรณ์ประกอบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย สอดคล้องกับเนื้อหาและเหมาะสมกับวัย ชวนให้ผู้เรียนคิดและใฝ่รู้เพิ่มขึ้นค่ะ พัฒนาสิ่งแวดล้อม มุ่งเน้นการแยกทิ้งขยะให้ถูกประเภท โดยมีกิจกรรมธนาคารขยะขายได้ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้ผู้เรียน แยกทิ้งถูกสี คิดดีขายได้ เป็นพลเมืองดีของประเทศต่อไปค่ะ ด้านที่ 3 ด้านครูผู้สอนมีจุดเด่น 4 ข้อดังนี้ค่ะ 1. มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอน โดยมีกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้ผู้เรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงในทุกสาระวิชา 2. จัดทำสื่อประกอบการเรียนรู้ที่พัฒนาทักษะดิจิทัลของผู้เรียนให้สอดคล้องกับทุกช่วงวัย และ 3. เร่งสร้างภูมิคุ้มกันการเรียนรู้ในโลกออนไลน์ของผู้เรียน โดยมีกิจกรรมให้นักเรียนตระหนักถึงประโยชน์ โทษของการใช้สื่อ ให้ใช้สื่อได้อย่างถูกวิธีและคุ้มค่าที่สุดค่ะ จุดเด่นข้อที่ 4 บูรณาการความรู้ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในทุกสาระวิชา ให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของวัฒนธรรม ภูมิปัญญาชาวปกากยอ สืบสานและต่อยอดเพื่อเป็นกำลังสำคัญที่พร้อมจะกลับมาพัฒนาชุมชนของตนเองต่อไปค่ะ ผลการพัฒนาของผู้เรียนในปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมา จากผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลการประเมินดังนี้ค่ะ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ได้แก่ วิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้แก่ วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ฝ่ายที่ 2 ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ตามแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา และแผนปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา 2565 มีการบริหารจัดการงบประมาณ โดยดำเนินการตามระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ว่าด้วยการบริหารจัดการเกี่ยวกับเงินงบประมาณรายได้ของสถานศึกษา อย่างถูกต้อง โปร่งใส และตรวจสอบได้ค่ะ ประกอบด้วย ระบบการเงินการบัญชี โดยดำเนินการตามระเบียบการรับเงิน การเก็บรักษาเงิน และการจ่ายเงิน มีการจัดทำบัญชีการเงิน และรายงานผลการบริหารงบประมาณ รายจ่ายประจำปีอย่างเป็นปัจจุบันค่ะ การวางแผนพัสดุ มีการดำเนินการตามระเบียบพัสดุและการตรวจสอบภายในของสถานศึกษา เช่น การจัดซื้อจัดจ้าง ผ่านระบบการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ ด้วยโปรแกรม EGP ของระบบสารสนเทศงานพัสดุ มีการจัดทำบัญชีคุมการดำเนินงาน การจัดซื้อจัดจ้างทุกปีงบประมาณ มีการลงบัญชีทะเบียนครุภัณฑ์ของทางราชการให้สอดคล้องกับหลักการและนโยบายบัญชีสำหรับหน่วยงานของภาครัฐ ที่กระทรวงการคลังกำหนดค่ะ ฝ่ายที่ 3 ฝ่ายบริหารงานบุคคล โรงเรียนของเราได้กำหนดแผนการบริหารอัตรากำลังของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยได้รับการจัดสรรและบรรจุแต่งตั้ง จากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่กคศ.กำหนด ปัจจุบันมีบุคลากรภายในโรงเรียนดังนี้ค่ะ ผู้บริหารสถานศึกษา 1 ท่าน ครู 11 ท่าน ครูอัตราจ้างวิกฤต 1 ท่าน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 ท่าน และช่างไฟฟ้าระดับ 4 1 ท่านค่ะ อีกทั้งมีการส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติ ในปีการศึกษา 2565 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลเกียรติยศวันครู กิจกรรมวันครู ประจำปี พ.ศ. 2566 ได้แก่ ท่านผู้อำนวยการวิสิตชัยอภิวงศ์เจริญ ครูสิริพรประภาสพนาพงศ์ครูพิมลพันธ์ศักดิ์คีรีชัย ครูปิยพงษ์แกนุ ครูกนกพรชนกดวงประทุม และครูพิมนาราจิตครูสกุลค่ะ มาถึงการบริหารงานภายในโรงเรียนฝ่ายสุดท้ายนะคะ ฝ่ายที่ 4 การบริหารงานทั่วไป โดยดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะยาว ปีการศึกษา 2564 ถึง 2567 แผนปฏิบัติงานราชการประจำปีการศึกษา 2565 โดยประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษาในภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทั้งบ้าน วัด โรงเรียน ชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบล โรงพยาบาลวัดจันทร์ เป็นต้นค่ะ เรามุ่งเน้นประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้สถานศึกษามีความปลอดภัย ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ฝึกทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน และมุ่งพัฒนาทักษะของผู้เรียนในทุกๆด้าน อย่างเต็มความสามารถค่ะ โดยมีการดำเนินงานดังนี้ค่ะ 1. ส่งเสริมสนับสนุนเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา อาทิเช่น ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้อง Usenet คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตสำหรับผู้เรียนทุกชั้นเรียน 2. มีการประสานความร่วมมือกับครู บุคลากร และคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ร่วมกันพัฒนาดูแลผู้เรียนทางด้านความประพฤติ การติดตามผู้เรียนด้วยการนำเสนอข่าวสาร ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย อาทิเช่น Facebook ของโรงเรียน กลุ่มไลน์ของครูประจำชั้นและผู้ปกครองเป็นต้นค่ะ 3. มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา โดยจัดหารายได้หรือสื่ออื่น ๆ เข้ามาในสถานศึกษา ให้เอื้อต่อพัฒนาการ และเสริมสร้างทักษะทางการเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะ 4. การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ให้ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนในทุกๆด้าน อาทิเช่น การปรับปรุงอาคารเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 การปรับปรุงห้องสมุด เรือนเพาะชำ สนามเด็กเล่นของนักเรียนอนุบาลเป็นต้นค่ะ 5. เน้นงานกิจการนักเรียน เพื่อเสริมสร้างวินัย ความรับผิดชอบ ทั้งต่อตนเองและส่วนรวม เช่น การแบ่งเขตรับผิดชอบทำความสะอาดภายในโรงเรียน ก่อนเข้าเรียนและหลังเลิกเรียน งานสภานักเรียน ทำหน้าที่ผู้ประสานงาน สนับสนุน ระหว่างครูกับผู้เรียนค่ะ 6. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในด้านการประสานความร่วมมือ เพื่อแก้ไขปัญหา ช่วยเหลือ เยียวยา และปรับพฤติกรรมให้แก่ผู้เรียน รวมทั้งการสนับสนุนจัดหาทุนการศึกษาสำหรับผู้เรียนที่ขาดแคลน เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ และ 7. มีการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทางด้านคุณธรรมจริยธรรม ลูกเสือเนตรนารี โครงการทัศนศึกษา เพื่อเปิดโอกาสให้เกิดการเรียนรู้ สร้างประสบการณ์ตรงให้แก่ผู้เรียน ในทุกปีการศึกษาค่ะ